อ้าว พี่เขาเพิ่งเก็บกันเลยนะ โชคดีที่เรามาตอนนี้นะ ถ้าเรามาไวกว่านี้เราคงจะเจ็บตัวเหมือนกันนะ เจ็บตัวไม่เท่าไรอาจจะเจ็บใจมากกว่าเจ็บตัวด้วยซ้ำนะ ให้ตายสิซาร่า หิวอ่ะเราจะไปกินอะไรกันดีนะ โอเคนะ ให้มันได้อย่างนี้สิ ย้อนสอน โอ้ ตาย อันตรายเหลือเกินแม่คุณ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RuksapongTV Like แชร์และ Subscribe อย่างนี้ก็ได้เลย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปทำใบขับขี่สากล นะครับของ ก็คือเดือนหน้า จะไปญี่ปุ่น และคราวนี้ห้าวหาญจะไม่แบบไม่นั่งรถไฟฟ้าไม่นั่งนู่นนี่นั่นจะขับรถกันเองนะฮะ ก็ ถ้าทำใบขับขี่สากลเนี่ยสิ่งที่จะต้องมีก็คือเวลาไปทำนะฮะ เงินจำนวน505บาท นะครับเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ ค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ พาสปอร์ตนะครับ ต้องมีพาสปอร์ต มี อะไรอีกวะ มีสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็ ใบขับขี่นะครับ ทั้งหมดเนี้ยก็คือต้องเอาทั้งตัวจริงแล้วก็สำเนาไปเลยนะครับวีซ่าบัตรประชาชนใบขับขี่ ประมาณนี้ แล้วก็รูปถ่าย2นิ้วนะฮะ ถ่ายหล่อๆไปเด้อ โอ้ตอนแรกกะจะเอาแบบรูปถ่ายธรรมดาธรรมดาไปแต่ มันไม่ได้อ่ะ มันจะไม่หล่อนะ แต่ผมไปทำในส่วนของใบขับขี่รถยนต์นะฮะ ใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันทำได้เปล่าวะ มันต้องใช้น่าจะเหมือนกันมั้งหรือมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องใช้ว่าใบขับขี่สากลมันก็ต้องใช้ดินะ ไปอยู่ในกฎหมายบ้านเขาอะไรอย่างนี้นะครับ เหมือนกำลังขี่รถไป อุ้ย ข้างบนนี่แบบชุดแน่นมากดูถุงมือเสื้อกาด ดูกางเกง <laughs> ยังไม่ได้กัดเข่าเลยนะฮะสามารถ donate true wallet หรือบัญชีก็ได้นะ เข้ามาอุดหนุนสปอนเซอร์นะครับ <sighs> ทำอะไรดีเนี่ยขี่เฉยๆแม่งน่าเบื่อมาก อ๋ออย่างสวย คุณยาย มองซ้ายไม่ได้มองขวาเมื่อสักครู่อันตรายอยู่นะครับ ไหนวะเลี้ยวขวานี้นะครับ เฮ้ยใจเย็น ขี่เมื่อกี้นี้หวัดเสียวเลยนะฮะ <laughs> พี่เขาไปไหนวะเนี่ย ฝากบอกไอ้พวกที่แม่งว่าสร้างภาพอะ ไม่ต้องห่วงทำ YouTube กูสร้างภาพอยู่แล้ว มึงกูจะทำคลิปอะไรให้คนดูได้วะฮะ ถูกไหม ผมว่าทุกคนแม่งก็อยากทำอะไรดีๆกันทั้งนั้นแหละอยู่ที่ว่า คุณมึงเนี่ยที่เฮาที่หอนี่แบบว่ากูสร้างภาพเนี่ย เลือกที่จะทำหรือเปล่ากล้าที่จะทำหรือเปล่า หรือเพียงแค่ว่าแม่งกดโทรศัพท์โน่นนี่นั่น โอ้ยสร้างภาพสร้างภาพสองภาพโพงดิ ฮะ คอมเมนต์อะไรก็คิดนิดนึงนะฮะผมทำ YouTube เนี่ยสร้างภาพอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วง จะกลับมาพูดโอ้ คาวาซากิ KSR ขาดำหมดซะมั้ง เราก็จะขี่กันไปเรื่อยๆนะฮะ มาดูกันว่าใบขับขี่สากลของผมนั้นมันจะเป็นอย่างไรนะฮะ เสียงถนนสายนี้มาก ดีดแม่งเป็นม้าเลย โอเค ครับ หลงไหลในไฟกลม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอเค พี่ทำไมยืนตรงนั้นล่ะ What the hell เด็กน้อย สตรีนะฮะสตรี โอ้2-3 วันนี้คือแบบว่าไปตัดหญ้าที่มานะฮะโอ้โห แม่งโคตรปวดตูดอะ ความจริงก็มีแผนที่จะออกกำลังกายนะฮะแล้วก็ ยังไม่ได้ออกกำลังกายอะไรสักอย่างเลย โหตัดหญ้าแบบ2-3 วันติดนี่แบบเฮ้ย2-3 วันติดนี่แบบโหโคตรเมื่อยอะ ออกซ้ายก็ได้ โอ้ยเหงาโอ้ย เจ้าโช ตรงนี้ก็ได้หรอ แหมทำท่าจะออกมานี่หวาดเสียวตลอด โง่น้ำท่วม What the hell ขวามือเมื่อกี้ โอ้แมน ยู ซ้ายขวาสักทางเว้ย แม่ง ผมไม่เลือกเว้ยกูแม่งกลางแม่งอย่างนี้ก็ได้เหรอ โหแม่งขวาแม่งติด แน่นเชียว โหขวาติดแน่นเชียว เอาไปหาที่มุดเอานะฮะ เยี่ยม finish yeah <sighs> ปวดหลัง <coughs> I love you ถนนสายนี้เป็นสายที่น่าเบื่อมากผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเนี่ย ขนส่งตั้งซะนอกเมืองเลยเนี่ยมึงทำเป็นอาคาร
อากาศยานเลยนะ มีที่ landing ไว้ในขนส่ง อย่าทำทำง่ายดิ เอ๊ะอะไรวะ ร้อยเดียวพอร้อยเดียวพอ มาไป110แล้วก็คุณ ตัวนี้อย่าออกมาตัวนี้ไม่เอา โอ้ยหินดิบ กลับรถ มันทางตรงนี้ไม่น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย บางทีคนที่คิดจะกลับรถไม่ก็ โอ้ยอะไรวะ หลังไม่มาไววะมาไวจริงแต่แค่แสงขวาไปเลยพี่ข้างหน้าไม่เข้าซ้ายไม่ได้ ยังใหญ่ น่าจะหลายหมื่นอยู่ เหงา คานะร้านคานะหาที่อะไรคาโบตุคูโบตะแตวมีอะไรอ่ะ เอาไอ้เปาแล้ว เงินนี้ก็ถึงแล้ว คุณต้องขี่ไปนครไทย ขี่เขาคงเขาคอ ไวเหลือเกินนั่นไงเครื่องบินเห็นปะ แล้วมันมี landing เหรอตรงนี้ขวามือตรงนี้เป็นสนามบินนะตอนนี้เราก็
ถึงแล้วเว้ย ว่าจะถึงโอ้ให้ตายสิซาร่า ว้าวน้ำ What? อ้าวเบรกเฉย <coughs> What? มาดูโฉมหน้าของใบขับขี่ผมกันดีกว่านะฮะเยี่ยมนี่ก็ได้เหรอ ใบขับขี่สากล ต้องใช้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง ประมาณกี่นาทีไม่รู้นะฮะความจริงมายื่นเรื่องไว้ก่อนแล้วตั้งแต่เมื่อวาน <coughs> Yeah.
เสร็จแล้วนะฮะ ก็ ไม่ต้องไปสอบภาคสนามนู่นนี่นั่นแล้วนะฮะใช้ใบขับขี่เดิม พาสปอร์ตอย่างที่บอกไปนะฮะแล้วก็สำเนาบัตรประชาชน ก็ ในกรณีที่สมมติว่าเนี่ยผมย้ายที่อยู่ใช่ไหมแล้วในใบขับขี่เก่ามันยังเป็นที่อยู่เก่าอยู่ก็ต้องทำเรื่องนะฮะทำใบขับขี่ใหม่ให้ที่อยู่มันเป็นณปัจจุบันนั่นแหละ ไม่ยากนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปไดคัตให้ สดทุกเม็ด ฝนก็ทำท่าว่าจะตกอีกแล้วนะฮะตอนนี้ อย่าเลยไม่ได้เอาเคสมา เคสกันน้ำไม่มีนะจ๊ะกล้องตอนนี้ เอาประสานนะจ๊ะไม่เอานะจ๊ะ ระวังคนด้วย จัดของแม่งกลางถนนเลยอันตราย เฮ้ยหวัดเสียว โอ๊ยโอ๊ยก้อนหินแม่งแสบมาก เจ็บรักครั้งนี้ใจที่มีเราแทบพัง กว่าจะรู้ เมื่อไม่รัก อะไรวะเนี่ยร้องอะไรวะเนี่ย อ๋อแม่สาวน้อยห้อย โอ้ เยอะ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  ชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์และ Subscribe ด้วยนะฮะ หิว จนเกลียดกินข้าว คิดถึง GD จังเลย